หุงครับ ปลูกเอง ฟอยโน่นนี่ เนื้อแซ่บ มันต้องปิดจังซี่ก่อนนี่ มันคือตัวหนึ่งก็หลายอยู่ ปลูกเองครับพี่น้อง พืชผักสวนครัวเฮา ตัวนี้ก็สูงโพด หลังบ้าน เอาหน่อยนี่ ยางสิหลาย พอดี พอดี เอาไปเจาะ เจาะ เจาะ แล้วก็ตำ หลายขาด หน่อยใหญ่ๆ เรียบร้อย